สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำนายดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ก็จะมีเรื่องอะไรกันบ้างมาดูกันเลยนะฮะ เริ่มกันด้วยเรื่อง การงานก่อนเลยแล้วกันมา ท่านเบื่อกับงานมากเลยเนาะ เบื่อแบบ เบื่อไม่รู้จะเบื่อยังไงอ่ะ เบื่อ จนถึงขั้นแบบ อยากจะลาออกอ่ะ <laughs> อยากจะเลิกทำอ่ะ สำหรับท่านที่ทำอาชีพอิสระนะฮะ ความเบื่อของท่านเนี่ยมันเข้ามาเรื่อยๆแบบ ค่อยๆประดังเข้ามาเรื่อยๆครับ มาเป็นเวฟๆอะครับ มันไม่ได้เบื่อแบบตูมเดียวอ่ะ มันจะค่อยๆค่อยๆหม่นหมองค่อยๆบั่นทอนจิตใจท่านนะครับ ก็ ถ้าตามหน้าไพ่มีแต่เรื่องร้ายๆแบบนี้ ผมก็จะแนะนำว่า ท่านลองปล่อยวางดูไหม ลองค่อยๆคิด ลองค่อยๆไตร่ตรองปัญหาดูครับ แก้ไขปัญหาไปทีละเปลาะทีละเปลาะค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆฮะ ผมไม่อยากให้ท่านจมอยู่ในอารมณ์แบบนี้ นี่มันอารมณ์แบบดิ่งดาวมากเลยอ่ะ มันจมมากเลยอ่ะ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ใจเย็นๆนะฮะ ค่อยๆ ผมว่าปัญหามันจะแก้ไขได้ครับ เพราะว่ามันขึ้น Knight of Chalice เนี่ย มันคือการแก้ปัญหาไปได้เป็นเปลาะๆครับ ค่อยๆแก้ไปครับ แต่ปัญหาของท่านมันเยอะมาก ฮะ เพราะฉะนั้นค่อยๆแก้ไขปัญหาไปนะฮะ เป็นกำลังใจให้นะครับ ใจเย็นๆครับ มาต่อมาที่เรื่องการเงิน เนี่ยรายจ่ายมาอีกแล้ว นี่ไง ท่านก็แก้ไขได้นี่ รายจ่ายมีครับ มีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ แต่ว่า ท่านยังสามารถนำบุญเก่าของท่านนะขุดมาจ่ายได้ครับ ท่านมีบุญเก่านะ ท่านมีเงินเก็บนะ แล้วก็ มีเงินที่ได้จาก การทำงานจาก การค้าขายหรือว่า เงิน นิดๆหน่อยๆอะไรพวกนี้ที่ท่านได้มาจากจ็อบพิเศษอะไรพวกนี้ครับ ท่านสามารถเอามาโปะได้ครับ ปัญหาที่ว่าเนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งดาบเองมันสบายๆครับ แก้ไขได้ง่ายๆเลย ได้ครับท่านอยู่ได้ โดยรวมแล้วสบายครับ ถือว่า เสมอตัวแล้วกัน อาจจะไม่เหลือเก็บแต่ท่านมีจ่าย มาเรามาดูที่ความรักกันบ้าง ความรักของชาวราศีสิงห์นะฮะ แฮปปี้จัง นี่ โอเค สำหรับท่านที่ แต่งงานแล้วนะฮะ ท่านที่มีคู่ครองแล้วเนี่ย ก็ขอให้ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างเงี้ยนะครับ ท่านถือว่าโอเคแล้วแหละ มีความสุขดี แฮปปี้ดี แต่ว่า มันอาจจะมี อะไรในใจบางอย่างที่ท่านยังตะขิดตะขวงใจอยู่ ไม่มากก็น้อยแหละ แต่ผมมองว่าไปทางมาก เพราะฉะนั้นเราลองเปิดอกคุยกันดูครับว่า อะไรที่ท่านตะขิดตะขวงใจอยู่อะ เราจะแก้ไขมันกันอย่างไร ผมมองว่าอย่างนี้น่าจะดีกว่านะ ดีกว่าปล่อยให้มันคลาคาซัง แล้วมันจะไม่สบายใจกันทั้งคู่เอา โอเค มา เรามาที่คนโสด คนที่ยังไม่มีคู่ คนที่มีคนคุยอะไรเงี้ย ท่านจะได้รับการ พบเจอคนใหม่ๆ จากการที่มีพ่อสื่อแม่ชักเข้ามา หรือว่าพบเจอกันในงานต่างๆ ใน การทำงาน หรือว่างานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ หรือว่าไปกินข้าวกันแล้วไปพบเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่โอกาสมาจากการทำงานสูง แล้วก็ ท่านที่ มีคนคุยเนี่ย ท่านอาจจะมีอีโก้อยู่บ้าง ท่านอาจจะ ทำอะไรให้เขาไม่พอใจอยู่บ้าง ก็ มันจะเป็นอารมณ์เดียวกับ คนที่แต่งงานแล้วนะฮะ คืออยากให้คุยกัน เพราะว่า มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พอใจกันอยู่แน่นอนน่ะ ก็อยากให้คุยกันครับ เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ ซึ่งมันจะแก้ไขได้ดีเลยครับ แก้ไขได้แล้วมันจะดีครับ เราควร แก้ไขกันตรงนี้ ลองคุยกันดูฮะ ทุกอย่างคุยกันได้ครับ ใจเย็นๆฮะ ผมว่าคุยแล้วดีอ่ะ เพราะว่าไพ่ออกมาดีอ่ะ มันก็ควรจะจบด้วยดี มาที่สุขภาพของชาวราศีสิงห์กันบ้าง ฝุ่นควัน PM จะทำอะไรท่านได้ไหม โอ้ ท่านสุขภาพดีมากครับ แข็งแรงมาก แถมจะ ได้ จะว่าไงดี ทำนายเรื่องสุขภาพเนี่ย ผมมองว่า ท่านจะได้เริ่ม ออกกำลังกายนะ ผมเดาว่าเป็นการออกกำลังกายหรือ มีกิจกรรมมีแอคทิวิตี้ใหม่ๆที่ทำให้ร่างกายท่านแข็งแรงขึ้นน่ะ ผม เดาไม่ถูกว่าจะเป็นอะไร อาจจะเป็นเล่นฟิตเนส หรือว่าวิ่ง หรือว่า เตะบอลอะไรเงี้ยครับ ทำให้ร่างกายท่านแข็งแรงขึ้นดูดีขึ้นด้วยซ้ำ แล้วเดิมพื้นฐานสุขภาพของท่านเนี่ยก็แข็งแรงอยู่แล้ว แถมโชคดีไม่เป็นไรอีกต่างหาก ยังไม่มีโรคภัยเข้ามากล้ำกลายท่านเลยในเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์สุขภาพดีมากครับในเดือนนี้ มาเรามาที่บทสรุปเลย จะสรุปอย่างไรดี มา จัดติดขึ้นอีกแล้ว โอเค สำหรับท่านที่ ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรัก ก็ สิ่งที่ท่านทำอะไรไป ท่านก็จะได้รับผลอย่างนั้น เราดีกับเขา เขาก็ดีกับเรา เราไม่ดีกับเขา เขาก็ไม่ดีกับเรา ก็จะได้เป็นตามนั้น แล้วก็ ท่านจะ มี อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆครับ ค่อยๆ เหมือนมีปัญหา ท่านก็จะค่อยๆแก้ปัญหาได้ไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆ เดือนนี้ท่านจะโฟกัสกับงานมาก แล้วก็ทำได้ดีซะด้วยสิ ซึ่ง ถือว่าโอเคครับ โอเคเลย เดือนนี้ถือว่า เป็นเดือนที่ดีอีกเดือนหนึ่งของท่านครับ สำหรับชาวราศีสิงห์นะฮะ ก็ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาท แล้วก็ ค่อยๆแก้ปัญหาไปครับ ดูจากดวงโดยรวมแล้วถือว่าดีมากเลยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ